ความน่ารักกับคู่พระนางจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ของทางค่ายไฟว์สตาร์โปรดักชั่นกับหนุ่มหล่อลุคอิชิคาวะและนางเอกคนสวยจากช่อง 7 มุกดานรินทร์รักษ์ เห็นเพียงแวบๆจากสตอรี่ของมุกดานรินทร์รักษ์ก็รู้ได้ทันทีว่าคู่นี้ก็คงต้องถ่ายทำภาพยนตร์กันอยู่นั่นเองภาพยนตร์แนวแอคชั่นโรแมนติกบู๊ล้ำเหนือจินตนาการในภาพยนตร์เรื่องสลิดโปรเจกต์ล่าแถมงานนี้ขนทัพนักแสดงมากฝีมือมาร่วมงานอีกเพียบ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่เชื่อว่าแฟนๆก็รอคอยติดตามกันเยอะมากๆ ล่าสุดวันนี้ 11 มกราคม 2566 ก็แอบดีใจเห็นคู่นี้อยู่ด้วยกัน นั่นก็หมายความว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้ชมผลงานเคมีฟิน เคมีน่ารักของทั้งคู่กันแล้ว มุกดานรินทร์รักษ์ ลุคอิชิคาวะนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ก็เสิร์ฟความน่ารักมาจาก IG Story ของมุกดานั่นเอง รอติดตามชมในโรงภาพยนตร์กันได้เลยกับภาพยนตร์สลิดโปรเจกต์ล่าของคู่นี้ลุคอิชิคาวะและมุกดานรินทร์รักษ์